5 มหาวิทยาลัยยอดฮิตที่คนไทยไปเรียนที่ประเทศจีนมีอะไรกันบ้าง มหาลัยแรกนะคะคือฟูตัน University ค่ะที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนั่นเองค่ะ เป็นมหาลัยที่พี่อู๋จบมาเองเลยนะคะ การันตีมากเลยค่ะในเรื่องของคุณภาพนะคะ ranking แล้วก็ชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยนะคะ รวมถึงมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ยังตั้งอยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ มีความทันสมัยนะคะ สภาพแวดล้อมน่าอยู่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความเป็นอินเตอร์สูงมากเลยค่ะ มหาวิทยาลัยที่ 2 นะคะ คือเจ้อเจียง University นั่นเองนะคะ คนไทยเยอะมากเลยค่ะในแต่ละปีนะคะ ซึ่งมหาลัยนะคะก็จะมีความเป็นธรรมชาตินะคะ อยู่ในเมืองหางโจวนั่นเองนะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ก็ติด top ranking ในประเทศจีนเหมือนกันนั่นเองค่ะ มหาลัยที่ 3 นะคะ คือต้าเหลียน University ค่ะ มหาลัยนี้นะคะ มีคนไทยที่จบมาแล้วเยอะมากๆเลยนะคะ จากคณะแพทยศาสตร์นะคะ เป็นเมืองที่ติดทะเลนะคะ อากาศดีนะคะ มีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ และที่สำคัญค่าใช้จ่ายไม่แพงค่ะ มหาลัยที่ 4 นะคะ คือมหาลัยถงจี University ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนั่นเองค่ะ จุดเด่นของเขานะคะก็คือ location ที่ตั้งอยู่ในเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ ค่าเทอมไม่แรงนะคะ และก็มีการ co กับมหาลัยที่เยอรมนีนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวการแลกเปลี่ยนนักเรียนต่างๆนะคะ มหาลัยนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมหาลัยที่น่าสนใจค่ะ มหาลัยที่ 5 นะคะ มหาลัยสุดท้ายที่มีน้องๆนักเรียนไทยไปเรียนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือมหาลัยหัวจงนั่นเองค่ะ หรือว่าถงจีอู่ฮั่นนะคะ ซึ่งมหาลัยนี้นะคะ ก็ได้รับความนิยมมากๆนะคะ จากนักเรียนคนไทยที่ไปเรียนแพทย์ที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาที่เรียนแพทย์ที่จีนอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อหรือว่าเข้ามาทักทายกับพี่อู๋ได้นะคะ ว่าเอ๊ะเราจะเลือกมหาลัยไหนดี มหาลัยไหนนะคะ เป็นยังไงและเหมาะสมกับเรามากที่สุดนะคะ ก็แวะมาพูดคุยทักทายหรือว่าสอบถามปรึกษากันได้นะ